จริงๆค่ะ
เริ่มยางสายจากทางบ้าน
เลิก
มาต่อมาเลย
พร้อม
อ่า
เริ่มสายจาก
ไหม
เออ
ทางพร้อม
แขกรับเชิญต้องช่วยพิธีกรนะ
เออ
ในการให้คำปรึกษา
มาได้
เหตุผลที่กูเอามึงมา
ได้อ่ะ ได้มา
อ่ะสายแรก
มา
ใคร
ไม่รู้ก็
เอาไม่บอกชื่อ
รู้พร้อมกันนี่แหละ
สายแรกสายแรกโทรกันเข้ามาเลย
บอสหรือเปล่า
เฮ้ย เพราะว่ามีคน inbox ข้อความเข้ามา
ฮัล
อ่ะ
อันนี้คือเขารับแล้ว
โหลสวัสดีค่ะ
เออรับแล้ว
เหรอ
แรงมาก
ฮัลโหลค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
อันนี้มีนากับเอลซ่านะคะ
ค่ะ
ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อปุ๊กปิ๊กค่ะ
โอ๊ยทำไม
เฮ้ยทำไม
ทำไมทำไมฉันเก่งตลอดเวลาวะ
ชื่อปุ๊กปิ๊กโอเคค่ะชื่อน่ารักมาก
ชื่อน่ารักมาก
อยู่จังหวัดอะไร
อยู่จังหวัดอะไรอ่ะ
คุณพี่อยู่จังหวัดอะไร
อยู่นนทบุรีค่ะ
โอ้โห
อุ้ย
โอ้ยก็อยู่ใกล้ๆกรุงเทพนะอ่ะเข้าเรื่องเลย
โอเคค่ะ อืม
วันนี้มีอะไรจะมาปรึกษาอายุอ่ะอายุก่อนอายุเท่าไหร่อายุเท่าไหร่
อายุเท่าไหร่เอ้ย
ยี่สิบสองค่ะ
อ๋อคุณน้องคุณน้องอืม
โอ้ยก็รุ่นราวเดียวกัน
เด็กกว่าเอลซ่าอีก
คุณปุ๊ก
อืม
เออ
ปี
คนอายุสิบสองมีอะไรจะปรึกษาเรานะ
ปิดเบอร์ปิดเบอร์ ปิดเบอร์ด้านหลังปิดไม่
เออพอดีว่าหนูอ่ะเป็นแฟนคลับพี่มีนาใช่ไหม แล้วทีเนี้ยเวลาพี่ไลฟ์ขายอะไรอ่ะหนูก็จะซื้อแบบเกือบทุกอย่างเลย
โอ้ยจริงเหรอน่ารักอ่ะซื้อตั้งแต่ตอนประกวดอยู่เลยปะ
เนี้ย อะไรนะคะ
ซื้อตั้งแต่ตอนอยู่ในกองประกวดเลยเปล่า
ใช่ก็คือแบบติดตามแล้วก็ซื้อมาตลอด
เอ้ยน่ารักอ่ะแล้วไง
แล้วทีเนี้ย มันมันมีประเด็นที่ว่าแม่หนูอ่ะชอบด่าว่าหนูใช้เงินไม่จำเป็นกับสิ่งไร้สาระ
ว้า
แม่ด่าเหรอ
เออ
ว่าใช้เงินฟุ่มเฟือยอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ แล้วคือแม่ไม่เข้าใจอ่ะแล้วทีเนี้ยหนูอยากปรึกษาพี่มีนาว่าหนูควรจะบอกแม่ยังไงดีให้แบบเออเข้าใจหนูหน่อยว่าหนูก็รักของหนูอ่ะ
เลย
โอ้ย มีคนบอกว่าโดนกันหมดในไลฟ์
บอก มึงคิดว่าไงสำหรับเรื่องนี้เหลือ
อาอาตราบใดก็ตามที่น้องไม่ได้ไปแบบลักขโมยเงินคุณแม่มาเราต้อง
รักไหมถามก่อน
รักไหม
ลักเงินแม่มาเปล่า
อืมไม่เคยค่ะ
แล้วคือเอาเงินค่าขนมอะไรเงี้ยเหรอที่เราเก็บเอง
ใช่ค่ะก็แบบเออเพิ่งเพิ่งเรียนจบแล้วตอนนี้ก็แบบเพิ่งเพิ่งได้ทำงานอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยแบบใช้เงินเดือน
นั่นมีเงินเป็นของตัวเองแล้วด้วย
เออ
ใช่ใช้เงินเดือนของตัวเองแต่แบบมันเหมือนกับไม่เหลือไม่เหลือให้แบบ
ต้อง
ไม่เหลือ
ไม่เหลือกินเหลือใช้เลย ไม่เหลือกินเหลือใช้เลยไม่ คือความรู้สึกอันเนี้ยคือเข้าใจนะในฐานะของคนที่เคยเป็นแฟนคลับของคนอื่นมาก่อน
เออ
คือด้วยความที่เราอะรักศิลปินอะมันก็เหมือนกับการที่เราแบบว่า
เออ
มีแฟนเอางี้ดีกว่าแล้ว
เออ
พอเราที่เรามีแฟนอะเราก็อยากจะให้เขาเราก็อยากจะทำสิ่งดีๆให้เขาอะคือมันเป็นเรื่องปกติมากสำหรับคนที่รักกันเข้าใจปะ
เออ
แล้วคือตัวตัวตัวนางงามอะตัวไอมีนาเขาก็ได้ประโยชน์จากตรงนี้อะไรเงี้ยตัวน้องเองอะก็มีความสุขจากการที่แบบซื้อของเออเราก็แบบหาพยายามหา
เออ อืม วินวิน
boundary พยายามหาเส้นตรงกลางเนาะ ทำให้ตัวเองอ่ะไม่ลำบากจนเกินไปแล้วก็ทำให้ตัวของเอ่อศิลปินอ่ะมีความสุขด้วย
ใช่ อุ้ยตายกูรู้สึกผิดมากเลย
ไม่แล้วอยากจะบอกน้องเขายังไงอ่ะแบบคุยกับแม่อะไรเงี้ยแม่เขาไม่เข้าใจ
บอกแม่ว่าอันเนี้ยไม่ใช่การเอาเงินมาใช้ไร้สาระนะเพราะว่าเงินที่จ่ายออกมามีคนได้ประโยชน์ถึงสองคน
อืม อืม
อย่างเช่น
เลยก็คือหนูแล้วก็พี่หนูได้ความสุข
หนูเออ
พี่ก็ได้งานแต่ว่าเอาอ่ะอันนี้ขอเข้าสาระหน่อยกูรู้สึกไม่สบายใจทุกครั้งเลยที่เวลากูเห็นแฟนคลับต้องโดเนทเงินนะอันนี้คือเรื่องจริง
เออ
อืมเออ
กูขอเข้าสาระหน่อย
อ่าเหมือนกัน
แต่คือแบบก็ไม่อยากให้เขาก็คือพยายไม่ต้องไม่ต้องมาซื้อน้ำพริกพี่จนเงินหมดไม่เหลือกินข้าวหรือเปล่าเหลือเงินไว้กิน
อืม อืม
อืม
ข้าวด้วย
อืม
เออ
แต่ถ้าเราไม่มีเขาอ่ะเรา
เหลือเหลือเหลือค่ะเหลือ
ลูกค้าก็
เราก็อยู่ไม่ได้เนื้อออกปะก็คือเอา
อื ม
เออ
เป็นว่าเอาเท่าที่พอดีก็แล้วกันแล้วก็ขอบคุณมากที่เอฟมาตลอดรักสุดๆเลยล่ะบอกแม่ไปจะลากแม่มาหาพี่ด้วยเลย
อืม อืม
เป็น เอฟ ซี บอกให้แม่เป็นเอฟซี
เพื่อแม่จะมาเปย์พี่อีกคน
เผื่อแม่จะมาซื้อด้วยเออ
อืม อืม
โอเคค่ะเออน้องก็ลองลองเปิดใจคุยกับแม่ดูเนาะ
ค่ะยังไงต่อ
อย่าลืมเปิดคลิปพี่ให้แม่ดูด้วยนะ
อืม ใช่เพราะว่า
ได้
พี่จะบอกตัวอย่างให้อย่างหนึ่ง
เอาน้ำพริกให้แม่กินด้วย
แม่ชื่ออะไรแม่ชื่ออะไร
อุ๊ย
ซื้อตอนเป็นล้อแม่เขาเหรอ
พี่จะบอกตัวอย่างให้อย่างหนึ่งบอกแม่ว่าแม่คะอันเนี้ยคือศิลปินที่หนูชอบนะแต่ถ้าหนูเอาเงินไปเปย์ผู้ชายอ่ะแม่เออหนักกว่านี้อีก
โอ้หนักกว่านี้อีกนะ
เออ
นะ
จริง
เพราะฉะนั้นแม่ต้องเลือกค่ะ
โอเคค่ะ
แม่ต้องเลือกค่ะโอเค
อืม เออ
เฮ้ยน่ารักอะไว้ว่างๆมาหากันที่งานบ้างนะขอบคุณนะ
ได้ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อุ้ยสายแรกเป็นไงบ้าง
กูเหมือนเป็นคนรีดไถ่เงินชาวบ้านเลยอะ
เออ
พี่มีนฮาวอะ รักและสปอร์ต
ให้เข้าใจ
อืม
สายต่อไป
อ่ะเมื่อกี้ เล่าเรื่องเป็นไงบ้างกับสายที่โทรมารู้สึกยังไงกับสายแรกได้ให้คำปรึกษาไป
ตอนแรกกะว่าจะไร้สาระเลยนะในการตอบคำถามแต่พอเจออย่างเงี้ยกูไร้สาระไม่กล้าไร้สาระมากเพราะว่ามันแบบเขาทุ่มเทให้เรานึกออกป่ะ
มึง เออไม่กล้าไร้สาระ อืม
อืม
เออ
เป็น serious topic นะคะอันเนี้ยอืม
เออ อ่ะเดี๋ยวโทรอีกสายถัดไป
เขาเขาถามว่าเบอร์อะไรอ่ะ
เดี๋ยวทุกคนมันจะโทรมาไม่ได้นะเราต้องโทรไปทุกคนต้องส่งเออ
อ๋อ
ส่งเลขมา
ไม่ใช่ต้อง
อืม
ส่งคำถามมา
ต้องส่งคำปรึกษามาแล้วเราจะคัดเลือก
เอามาแล้วอุ้ย
อุ้ยมาแล้วผู้ชาย
ขอวิดีโอคอลได้ไหมคะ
เออ
โอ้
ใช่
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ผู้ชายหรือไม่ใช่ผู้ชายวะ <laughs> ชื่ออะไรคะ
ของแท้ดูนางงาม
ชื่อ เจ อาร์ ครับ
ชื่อเจอาหรอ
เสียงดังจัง
ครับผม
อายุเท่าไหร่อ่ะ
อายุยี่สิบหกครับ
อืมรุ่นราวคราวเดียวกับไอมีนา
อายุยี่สิบ อุ้ยอายุเท่ากันเลยอ่ะ
อ๋อเหรอ
ลองกรีดให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
อยากเลยว่าเป็นไหม
นี้เลยเหรอ
กรีดให้ฟังหน่อยได้ไหมอ่ะ
อืม
ได้สิ
อ่ะ
เอาดังประมาณไหน
เอาแบบเอาแบบเอาเป็นจังหวะของเราเลยอ่ะเอาแบบ
โอ๊ย มือเรื่องเลเวลความดังเลยด้วย
แบบสุดๆอ่ะ
อ๋อ
มีเสียงกรี๊ดมีเสียงกรี๊ด
แรงมากสรุปคนนี้คือแดเนียลค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยอ่ะอ่ะอ่ะเจอาเข้าเรื่องเลยดีกว่าวันนี้มีเรื่องอะไรมาคุยกับเรา
โอเค ครับคือพอดีว่ากันมาสี่ปีแล้วคือคบหากันจริงจังอยู่ด้วยกันครับแล้วก็
อืม
มันมาวันหนึ่งอะครับในช่วงระยะหลังๆมาครับมันมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นนะครับแล้วค่าใช้จ่ายมันไม่พอแล้ว
อืม
บังเอิญว่ามีผู้ชายอีกคนหนึ่งอะครับเขาเข้ามาแบบมาเหมือนจะดูแลเรามาจะพร้อมที่จะ support เราอะครับในหลายๆเรื่องในทุกๆเรื่องอย่างเงี้ยครับคือ ถ้าอย่างเงี้ยถ้าผมจะเลือกผู้ชายคนใหม่อะพี่ว่ามันผิดมากไหมอะ
อีเอลซ่าถนัดเลยเรื่องแบบเนี้ย
อืม
อ่ะ พี่จะบอกให้ คือไม่ว่าเราจะอยู่ในความสัมพันธ์ไหนก็ตามแต่เราจะต้องเอาตัวเราเป็นที่ตั้งเสมอถ้าน้องคิดว่าการที่น้องเลิกกับแฟนคนนี้ไปแล้วมันจะทำให้ชีวิตน้องดีขึ้นพี่แนะนำ
ให้เลิก
ให้เลิก
ใช่
อืมแต่ก็ต้องคุยกันดีๆเออ
แต่ว่าสิ่งที่สำคัญคืออะไร เราต้องเลิกจริงๆ ไม่ใช่เราเหยียบไว้ทั้งล้างไว้ทั้งสองคนอย่างเงี้ยไม่ได้
อืม ใช่
ลองคิดดีๆแล้วแบบถ้าเราเลือกได้แล้วเราเลือกคนใหม่ไม่ผิดเลย แต่ที่สำคัญคือต้องไปเลิกกับคนเก่าด้วย
อืม ใช่ แล้วพี่ไม่แนะนำถ้าสมมติว่าน้องบอกว่าน้องคบกันมาสี่ปีแล้วน้องรักผู้ชายคนนี้มากแต่น้องอ่ะแค่ อยากจะแบบมีชีวิตที่ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่น้องก็รักคนนี้เอาง่ายคือน้องต้องไปคุยกับแฟนน้องก่อนว่าสิ่งที่น้องต้องการมันคืออะไรแล้วมันสามารถปรับจูนกันได้ไหมสามารถแบบไปทำอะไรที่เราสามารถหาเงินเข้ามาในความสัมพันธ์นี้
อืม ใช่หรือว่าเราต้องช่วยกันทั้งสองคนถ้าสมมติเลือกจะเลือกคนเก่านะน้องก็ต้องแบบหาเงินช่วยเหลือตัวเองแฟนก็ต้องหาเงินแบบพอสองคนมันดีขึ้นทั้งคู่ทุกอย่างมันจะดีขึ้นคือเรารอให้คนอื่นช่วยชีวิตเราตลอดเวลาไม่ได้
อืม อืม
อืม
เออ
อืม แต่เข้าใจนะมันเลือกยากอะพอมันมีแบบเนี้ย
เออเข้าใจเออ พี่เข้าใจพี่เข้าใจ
แล้วถ้าเป็นพี่คือพี่จะต้องเปิดใจ คุยกับแฟนตรงๆเลยใช่ไหม
พี่พี่นะพี่จะคุยกับแฟนพี่ตรงๆเลยว่าปัญหามันเป็นแบบนี้นะเราหาทางออกได้ไหมถ้าเราหาทางออกร่วมกันไม่ได้จะพี่จะใช้ทางออกของตัวพี่เอง
อืม อืมแล้วเรายังรักคนเก่าอยู่หรือเปล่า
ก็ถามว่ารักไหมมันก็รักอะพี่มันมันน่าจะเป็นความผูกพันมากกว่าเพราะว่าอยู่กันมาสี่ปีอะแต่แบบ
มันอยู่ด้วยกันมานาน อืม อืม
แต่ก็อีกคนนึงเขาก็ทำให้เรารู้สึกดีอะเออมันก็
อืม
มันลังเลไปหมดเลยอะมันไม่เปลี่ยนไปหมดเลยอะ
อืม เพราะฉะนั้นน้องต้องกลับไปคิดก่อนน้องกลับไปคิดก่อนว่าสิ่งที่น้องต้องการจริงๆอ่ะมันคืออะไร
ใช่แล้วเราไปอยู่กับคนใหม่เขามีตังค์แต่เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะดีกับเราจริงๆหรือเปล่า
เอออันนี้จริง
จริงๆนะอืมลองชั่งน้ำหนักเพราะว่าแค่มันเป็นของใหม่อ่ะมันก็ดูเหมือนว่าจะดีกว่าแล้วเพราะเรายังไม่ได้ลองใช้ชีวิตยังไม่ได้รู้จักเขาจริงๆอ่ะ
อืม อืม
พอเราไปลองอันใหม่แล้วจริงๆเราอาจจะมารู้ได้ทีหลังก็ได้ว่าจริงๆอันเก่ามันก็ดีอยู่แล้วอะ
อืม อืมอืม
อืม
เนาะอันนี้ต้องลองเช็คดีๆให้ชัวร์ก่อนไม่ต้องรีบก็ได้แต่อย่าเพิ่งไปดึงคนใหม่เข้ามาถ้าเรายังไม่แน่ใจ
อืม
ถูกแล้วไปมีอะไรกับคนใหม่ยัง
อืม
ไปมีอะไรกับคนใหม่ยัง
เดี๋ยวอย่าไปถามเขา
ไม่ สงสารคน
แสดง
อย่าไปถามเข
เก่า
ไปมีอะไรกับคนใหม่ยังพี่นุชาถาม
า อย่าอย่าไปเสือกถามเขา หืม
มันมันพูดได้ใช่ไหมเรื่อง
พูดได้เพราะว่าเออ
พูดได้ไม่มีใครรู้ว่าน้องคือใคร
เออ
ก็
กูว่ามีละถ้าลังเลอย่างเงี้ย
เออ
ไม่แต่ถ้าเป็นแบบนี้เราต้องเลือกกับคน
ก็ตาม ก็ตามนะแต่ก็มันก็แบบว่ามันก็ต้องไม่รู้ดิมันก็ถามว่ารู้สึกดีกับคนใหม่มันก็รู้สึกดีแต่แบบ
อืม
เออ
คนเก่าก็ไม่รู้จะเอายังไงไงตอนเนี้ยมันก็เครียด
อืม
เออ
มาก
น้องน้องคุยเลยคบกันมาสี่ปีอ่ะมันมันเป็นคนที่เข้าใจกันแล้วอ่ะพี่ว่าเขาก็น่าจะเข้าใจอ่ะแล้วคนที่เขารักเราจริงๆอ่ะเขาก็จะหวังดีกับเราเขาก็จะหวังแต่สิ่งที่มันดีๆให้กับเรานั่นแหละเชื่อพี่ดิ
อืม
ใช่
คือประเด็นตอนเนี้ยครับคือแฟนแฟนที่คบปัจจุบันอะยังไม่รู้ว่าเรามีคนหนึ่ง
ลอง
อื
ที่เขาเข้ามา
ม
support เรา
อืม
อืม
น่ะถ้าเรา
เรา
อืม
เป็นแฟนเก่าเขาเราจะรู้สึกยังไง
เราเราเราควรจะให้
ถ้าเราเป็นแฟน
แฟน
อืม
เก่าเขา
แฟนที่เราคบรู้ไหมอะ
ใช่ก็
จะมันก็ไม่น่าให้เขารู้ป่ะเรื่องแบบนี้
พี่แนะนำนะ อืมแต่ว่ามันต้องคุยกันอ่ะอืม
ไม่นี่ว่านะถึงเราจะมีคนเก่าหรือว่ามีคนใหม่เราควรมีใครสักคนไม่ใช่ว่า
ใช่ใช่
อืมสองคน
เหยียบเรือสอง
คนไหน
อย่าเหยียบเรือ
แค
ก็ได้
สองแคม
คนไหนก็ได้แต่ไปเลือกมาให้เร็วเพราะว่าตอนนี้เราเริ่มลากเขาเข้ามาเกี่ยวพันกันแล้วมันจะไม่
สักคนหนึ่งอืม
มีคนบอกว่าถ้ารักคนเก่าจะไม่มีคนใหม่
ดีทีหลัง
อืม
ไม่แต่มันมีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยว
แต่มันเป็นความผูกพันมันเป็นเออ
หนูไม่เชื่อแบบนั้นนะถ้าไม่รัก
ไม่แต่มันมีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้องไง
หนูไม่เชื่อว่าการถ้าเราไม่รักถ้าเรารักคนเก่าเราจะไม่มีคนใหม่ไม่จริงคน
อืม
อ่ะ
ใหม่อาจจะแค่เติมในจุดที่เราโบกแค่จุดเดียวอะ
เออ
เราเลยรู้สึกดีนึกออก
เอออันนี้ เออ
ใช
ปะแต่จริงๆแล้
เออเออ
่
วเราอาจจะไม่ได้รักเขาเท่าคนเก่าเลยด้วยซ้ำ
เออ
เออ
อืม
อืมลองคิดดู
แล้วมันจำเป็นขนาดนั้นไหมเรื่องเงินที่ต้องจะไปหาคนใหม่
ใช่
อืม
เออถามถามดิถามสิ
เออ
ไม่แต่ว่าเข้าใจนะพอเวลาอยู่ในความสัมพันธ์แล้วมันมีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้องมันทำให้ความสัมพันธ์มันดูแบบ มันดูยุ่งยากมันดูน่าหนักใจอ่ะอืม
อืม
ครับครับเพราะว่ามันก็มันหลายอย่างด้วยทั้งเรื่องครอบครัวด้วยอะไรหลายๆอย่างก็เลยแบบมันทำให้เราแบบชั่งน้ำหนักไม่ค่อยจะได้ว่าเราจะตัดสินใจไปทางไหนดีครับ
อืม อืม อืม
อืมแต่ถ้าคนคนใหม่เขาช่วยชีวิตเราได้จริงครอบครัวเราก็สบายอะไรดีขึ้นน่ะ
อืม
ก็คบกับเขาก็ได้แต่ไปเลิกกับคนเก่าดีกว่า
อืม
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 ก็คือก็คือเราต้องเลือกกับ คนเก่าให้มันขาดแล้วก็เคลียร์ให้มันเรียบร้อยก่อนใช่ไหม
อืม
ใช่ใช่
ครับ
อืม
ใช่ อืมเป็นกำลังใจให้นะรู้ว่าตัดสินใจยากมาก
อ่า
อืม
อืม
เอฟ ซี พี่เอลซ่าพี่มีนานะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครั บโอเคไว้มีโอกาสคุยกันใหม่นะ
เออ
ขอบคุณค่ะ
ครับบ๊ายบาย
โห
จบไปแล้วเรื่องหนักหน่วงกว่าที่กู
โอ้โห
ความเออ
คิดมาก
เออ
วุ้ย
หนักมาเป็นไง
หนัก
หนัก
สองสายก็พอแล้วป้าวันนี้
หนัก
กูอดไร้สาระเลยวันนี้
พอสองสายเออ อดพูดจาไร้สาระปัญญาอ่อนเลย
ถ้าได้ไม่ดีอย่ามาเสียใจทีหลังใช่น้องลองเข้า
เออ
เออ
มาเออความจริงให้น้องคนเมื่อกี้ลองเข้ามาอ่านคอมเมนต์ต่อได้นะเพราะบางทีคนที่เขาคอมเมนต์อ่ะเขาอาจจะคิดได้ดีกว่าเราสองคน
อืม
ใช่แต่ว่าทุกคนอย่าไปตัดสินใครก็ตามนะที่โทรเข้ามาอย่าไปตัดสินเขาให้กำลังใจทุกคนที่โทรเข้ามาในสายนะอืม
ใช่
อืม ใครที่อยากให้คำปรึกษาในรอบถัดไป แอดตรงนี้เลยแล้วก็ส่งคำ
โอเคสำหรับใครที่อยากแบบโทรเข้ามาคุยกับพวกเรามีสิ่งที่อยากปรึกษาใน
อืม
อี พี สอง อี พี ต่อไปแอดเข้ามาได้เลยที่อันนี้นะคะส่ง
อืม
เออ
ปัญหาชีวิตของคุณเข้ามาแล้วเราพี่นุชาจะเป็นคนคัดเลือกแล้วเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าใครจะเป็นผู้โชคดีก็คือแอดนางงาม
นางงามแอดนางงาม
N A N G N G A M
อื ม
อ่าตามนี้เลยแอดนางงามรู้เรื่อง
นะคะ กับหัวไม่ใช่กับหัวแล้วก็มันกลับด้านเนี่ยทุกคน
เออ อ่ะพี่นุชา
มา
วันนี้เป็นไงมึงรู้สึกไง
โอ้ยรู้สึกดีนะเหมือนเป็นการมาเขาเรียกว่าอะไรอะ ระบายอารมณ์
อืม
แต่แบบเป็นเฮียอะไร
เต้นท่าเลสซิ่ง
สำหรับพิธีกรอะเป็นไง อี พี แรก เป็นไง
คือสนุกมากแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่เหมือนการที่ถ่ายรายการอื่นเลยเหมือนคุยเล่นกันอาจจะ
เออ
อืม
มีอ่ะดูต่อไปคืออะไรนิดหน่อยแต่โดย
เออเออ
อืม
รวมแล้วก็คือเหมือนนั่งคุยกันเพราะว่า
อืม
มันเป็นเอลซ่าด้วยไง
อืม
อืม
มันเลยแบบ flow flow
มันคุยกันได้เออ่
ใช แต่ถ้าคนอื่นคนต่อไปไม่รู้ว่าจะเป็นใครก็ต้องลองดูว่าเอ้ย
เออ
ช็อตใหม่หรือเปล่า
อยากให้ใครมาคอมเมนต์ชอบ
เออ
เออ
กันไหมอยากมี อี พีสองหรือเปล่า
เออ
คอมเมนต์ได้เลยว่าอยากให้ใครเป็นแขกรับเชิญคนต่อไป
เออมีคนบอกสนุกมาก
และอี พีสองขอสปอนเซอร์เข้าด้วยนะทุกคนไปช่วยกันปั่นทวิตเร็ว
ไปช่วยกันปั่นทวิตเตอร์ด้วยนะเพราะว่า อี พี ต่อไปจะได้มีสปอนเซอร์พี่นุชาแอบกระซิบว่าถ้ารายการนี้มันไปได้อาจจะแบบเชิญคนนงคนนอกเข้า
เออ
อ่า
มาเป็นแขก
เออ แล้วก็พิธีกรหลักของเราก็ยังเป็นมีนาลินา
จะเชิญคนนอกคนนอก
เย้ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากเลยที่มาช่วยกันดูช่วยกันทำอะไรช่วยกันถามนะ
เออช่วยกันถามนะ
เออ
อย่าลืมไปช่วยกันปั่นแฮชแท็กในนกทวิตตี้ด้วยก็คือแฮชแท็ก
คะ
Help me in Peace
Help me please ค่ะ
อี พีหนึ่ง
เออ
เออ เดี๋ยวเราจะเข้าไปอ่านผลตอบรับว่าเป็นยังไงบ้างว่าจะจัดต่อไหมถ้ามันไม่ดีก็คือจะปิดเลย
จบ อื
โอ้
ม
ร้องไห้ละ
เออ
จบ
<laughs> โอเค
ช่วยกันช่วยกันนะทุกคนช่วยกันดันรายการ
วันนี้ปิดรายการด้วยการพูดชื่อรายการดีกว่า
อ่าแล้วทำท่าด้วย
ใช่
หนึ่งสองสาม Help me please.
Help me please บ๊ายบาย